โอ้ย บุกบ่อบุกบ่อดิน เอา น้องซีโน่ ทีมงานน้องซีโน่ค่ะนี่เลย ที่อยู่บ่อดินก็จะประมาณนี้เลยนะหน้าดินไอ้หน้างาน ใครขับอ่ะน้องซีโน่ขับหรือเปล่าเนี่ยแมคโครเนี่ย หืม โอ้ ว้าว หินหรือดินจอนี้ เหมือน มันเหมือนเป็นกึ่งลูกรังเลยอ่ะ มองไม่เห็นนะไม่รู้ว่าใครขับมืดอ่ะ กำลังจะบอกว่ามีแต่ฮีโน่ก็ไม่ใช่นะอันนู้นอีซูซุ ไม่รู้รุ่นอะไรบ้างสาวเอไม่รู้จัก อืม นี่หน้างานช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็เป็นอะไรนะหลังจากเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเสร็จเนาะก็จะเป็นหน้าอืม ตอนนี้รถดินรถอะไรก็เริ่มวิ่งกันได้แล้วนะคะเริ่มวิ่งได้แล้ว ดูเนอะดูบ่อ มันเหมือนผสมลูกรังเลย ดินแบบดินแดงแดงเหนียวเหนียวเหมือนลูกรังเลยอะ ไหนดิมองไม่เห็นไม่รู้ใครตัก <coughs> โอ้ เต็มแล้ว เขาใส่กี่ตักเนี่ย ทำไมเขาไม่ปิดปิด อ่ะ เดี๋ยวถอยถอยถอยเทียบท่าก่อนนะคะตอนนี้ก็ ประมาณนี้เลยเนาะหน้าหน้างานนะคะที่หน้างาน งานดินนะก็จะอยู่กัน แบบนี้เลย อันนี้เราก็ได้มีโอกาสนะคะมาดูทีมงานน้องซีโน่นะคะน้องซีโน่แต่ยังไม่เจอเลยนะ ยังไม่เจอเจ้าตัวเลยไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเจ้าตัวอยู่ไหนตอนนี้ อ่ะ ดูซิว่าจะใส่กี่ตัก อ่าตักที่หนึ่งผ่านไปเมื่อกี้ตักที่สองค่ะ ที่สองโอ้ย ตักที่สาม สี่เอาตักที่สี่ ปกติเขาใส่กันกี่ตักไม่รู้ เอฟ ซี อันนี้ตอนนี้เดี๋ยวนะได้สี่ตักแล้ว ไม่รู้ว่าเขาวิ่งเป็นเที่ยว หรือเหมาเลย นี้ไม่แน่ใจห้า ตักที่ห้า หก เจ็ด แปดโอ้ย เท่าไหร่นะเจ็ดหรือแปดแปดแล้วมั้งเมื่อกี้ลืม
ใส่จนล้นที่จริงต้องพอแล้วนะ ป้าจะตักออกมาได้บ้าง
โอ้ย จะไปได้ไหมเนี่ย
ปล่อยเขาเถอะ
คันเมื่อกี้ยังไม่เต็มเท่านี้เลยอ่ะ คันนี้ไปแบบเต็มพิกัดอ่ะ โอ้โห
ไม่รู้
เอ้านึกว่าน้องซีโน่ขับ
รอได้ดิรอแล้วเนี่ย
โอ้ยไปตักของเขาเล่นอีกแล้ว นึกว่าน้องซีโน่เป็นคนตักนะเมื่อกี้เราก็นับอยู่ว่า รถคันหนึ่งเนี่ยเขาใส่กันกี่ตักเมื่อกี้นี่น่าจะเป็ดตักหรือเปล่าดูเต็มพิกัดเลยไปนู่นแล้วน่ะ นู่นนู่นนู่น ไปนู่นแล้วเห็นแต่ไงกุ้มข้างหลังอยู่หัน มองไม่เห็นเลยค่ะขี้ฝุ่นนะคะออกจากบ่อนะคะออกจากบ่อ อันนี้ก็เอาไปเท ในหมู่บ้าน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่แถวแถวเอ่อ อำเภอชานุมานนะคะชานุมานอำนาจเจริญ เราก็นึกว่าน้องซีโน่ตักที่ไหนได้ ช่างเอี๋ยวนี่เอง ดู มาถึงก็ได้ไปป่วนไปเล่นของเขาเลย โอ้ย นุ อย่างลึกเลย อือ ฮะ เอา ช่างเอี๋ยวลอกของเขาแล้วค่ะอ่ะนี่ก็รอน้องซีโน่นะคะน้องซีโน่ยังมาไม่ถึงนะคะ นี่เลยหน้างานนะคะงานดินงานดิน นี่ก็ โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ นี่ค่ะ บุกบ่อนะคะ บุกบ่อดินนะคะ น้องจิโน่มาทำงาน อ่า ขุดดินนะคะ ช่วงนี้ก็หน้างานหน้าดินดินนะคะ เนี่ยดิน โอเคค่ะ เจอกันค่ะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็ สวัสดีค่ะ